คุณผู้ชมไปไหว้พระเสริมสิริมงคลแล้วก็ไปเที่ยวชมบรรยากาศสวยๆที่จังหวัดบุรีรัมย์กันต่อเลย มาคุณผู้ชมพากันมาที่วนอุทยานภูเขาไฟกระโดงนะคะอยู่ที่ตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์พาคุณผู้ชมมาไหว้พระขอพรกับพระสุพัฒน์บพิตรองค์ใหญ่เพื่อให้ชีวิตเดี๋ยวรุ่งเรืองรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นั่นเองซึ่งนอกจากนี้นะหลายๆคนเนี่ยก็ยังมา ส่องเลขเด็ดจากธูปเสี่ยงทายด้วยเขาบอกว่าจะเอาไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคไงไป
ฮ่าฮ่า
ค่ะ
กราบไหว้ให้แบบว่าเออปีนี้มันปังๆเรียกได้ว่าอยากปังรับปีเสือนะจ๊ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วนอกจากจะมากราบไหว้พระมาขอพรมาเนี่ยเสียงดวงเสียงโชคอะไรต่างๆก็ว่ากันไปแล้วเนี่ยนะคะ
อืม
เราสามารถเที่ยวชมวิวบนสะพานแขวนคุณ
อืม
โอ้สะพานแขวนจะไม่มา
อุ๊ยๆๆ แต่ว่า
อุ๊ยนี่แต่
ดู ดูถังธูปไปก่อนละกัน
เยอะ
โอ้มันเยอะ
มันเยอะมันเยอะจนมันปักไม่ได้แล้วอะคุณ
มากๆ
ใช่
เออ
มันต้องวางเทินกันอะ
ค่ะ
วางเทินภาษาอะไรเออนั่นแหละ
นั่นแหละเข้าใจ
อ่ะงั้นไปดูสะพานแขวนกันสะพานแขวนนี่เป็นอีกหนึ่งจุดที่คนที่มาเที่ยวเอ่อมาไหว้พระแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมารับอากาศหนาวมาชมวิวบนยอดภูเขาไฟกระโดงด้วยนะคะถ้าหากใครจะมาเที่ยวอุทยานภูเขาไฟกระโดงเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลไปนะคุณเพราะอะไรทางภาครัฐเนี่ยเขาจัดมาตรการในการตรวจเช็คประวัติการฉีดวัคซีนของคุณนะแล้วก็ตรวจการวัดอุณหภูมิร่างกายของนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาในบริเวณนี้อย่างเคร่งครัดด้วย
อ๋อ อืม
เพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวทุกคนเนี่ยได้เที่ยวกันแบบสบายใจห่างไกลจากโควิด
อืม
คือดิฉันเชื่อว่าหลายๆคนน่ะต้องการการไปท่องเที่ยว
จริง
การไปพักผ่อนหลังจากความตึงเครียดมานาน
เนาะ
ค่ะ
แล้วในช่วงปีใหม่นั้นมันก็ถือเป็นจังหวัดที่ดีจังหวะที่ดีมากๆที่จะไปเที่ยวแต่ทีนี้กลับมาเราก็ต้องดูแลตัวเองเพิ่มเติมกันนิดหนึ่ง
อืม ครับ
ใช่เห็นบรรยากาศสะพาน